มาทำครีมลดริ้วรอยที่ช่วยให้ผิวขาว สว่าง แล้วก็อ่อนเยาว์กันค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่มีผิวแห้ง ผิวหยาบกระด้าง แล้วก็มีรอยคล้ำใต้ตา ไม่เต่งตึง ไม่สดใส ไม่สว่าง วันนี้เราจะมาทำครีมจากน้ำมันรำข้าว ที่จะช่วยให้ผิวเต่งตึง ขาว สว่าง และอ่อนเยาว์กันค่ะ ส่วนผสมของครีมต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ช่วยเรื่องรอยคล้ำใต้ตาวันนี้ใช้2อย่างเองนะคะ ก็คือเจลว่านหางจระเข้กับน้ำมันรำข้าว สูตรนี้เป็นสูตรอายุรเวทของอินเดียนะคะ เพราะว่าโปรตีนจากจมูกข้าวสาลีเนี่ยทำให้ผิวมีน้ำมัน แล้วก็ไม่เสื่อมสภาพมีความอ่อนนุ่ม แถมยังช่วยทำให้ผิวสามารถต่อต้านริ้วรอย มีความแข็งแรง อันนี้เป็นสูตรที่ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วสาวๆของอินเดียเขาก็นิยมทำกัน เพราะว่าเขานิยมของที่มาจากธรรมชาติในการบำรุงผิวพรรณ เพราะว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ก็ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ อันนี้เราจะไม่ใช้แบบสดนะคะ เพราะว่าสดจะเก็บไม่ได้นาน แล้วก็น้ำมันรำข้าวที่บ้านเราเนี่ยหาได้ง่ายมาก น้ำมันรำข้าวเนี่ยมีคุณสมบัติทำให้สีผิวขาวสว่างขึ้น แล้วก็อ่อนนุ่ม ชุ่มชื่น มีความอ่อนเยาว์ แล้วก็ปลอดสารเคมีนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวมีความสมดุล ใช้ได้ดีสำหรับคนที่ผิวแห้ง แล้วก็มีริ้วรอย ให้เราแตะครีมตัวนี้นะคะ ในตอนเช้าหลังจากที่ล้างหน้า แล้วก็ใช้ในตอนเย็นเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าแล้ว ให้แตะแต้มทั่วหน้า แล้วก็ใช้มือค่อยๆลูบนะคะ ลูบขึ้น เหมือนนวด นวด แล้วคนที่มีปัญหาใต้ตาดำคล้ำเป็นริ้วรอย ก็ให้ใช้เป็นครีมตัวนี้นะคะ แตะข้างล่างใต้ตา แล้วก็ลูบ แต่ว่าไม่ต้องนวดแรงนะคะ ครีมนี้จะช่วยผิวนุ่มชุ่มชื้น ควรจะใช้หลังจากที่ขึ้นจากอาบน้ำแล้วก็ใช้เลยนะคะ เพราะว่าน่าจะเหมือนยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็ลงครีมตัวนี้ได้เลยค่ะ เวลาทานะคะ ก็ทาให้ทั่ว แล้วถ้ามีเวลาก็ตบเบาๆ แล้วก็ลูบขึ้น ลูบขึ้นนะคะ ใช้แต่เพียงเล็กน้อย มันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว มีความเข้มข้นสูงนะคะ ทำให้ผิวสร้างฟิล์มไฮโดรลิปิดขึ้นมา จะรู้สึกเลยว่าอันนี้พี่ทาไปแล้วก็ทาเน้นๆ ตรงที่เป็นริ้วรอย จะรู้สึกเหมือนหน้าเงาๆ แล้วก็เหมือนมีฟิล์มเคลือบบางๆ เพราะว่าน้ำมันรำข้าวนะคะ เมื่อรวมกับเจลว่านหางจระเข้แล้วเนี่ย ก็จะมีวิตามิน A E แล้วก็ D ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นวิตามินที่ดีที่สุดสำหรับผิว แล้วก็มีแร่ธาตุ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ใช้ได้ดีสำหรับคนที่ผิวแห้ง ผิวแตก แล้วก็รู้สึกใช้ครีมอื่นระคายเคืองนะคะ แล้วก็น้ำมันรำข้าวเนี่ยมีความหนาแน่น แล้วก็เข้มข้น มันยังช่วยในการไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมผิวที่ถูกทำลาย โดยรังสีจากแสงแดด เหมือนกับว่าให้ผิวเนี่ยฟื้นฟู แล้วก็มีวิตามิน A E แล้วก็วิตามิน B นะคะ ช่วยทำให้ผิวที่เสื่อมสภาพเนี่ยอ่อนนุ่ม แล้วก็ไม่แก่ก่อนวัย ต้านริ้วรอยแล้วก็การอักเสบที่ผิวหนังนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาผิวแห้ง แนะนำให้ใช้ครีมนี้นะคะ หมั่นทาในตอนเช้าและเย็น ใช้ได้เป็นประจำนะคะ มันจะช่วยต่อต้านริ้วรอย ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็บรรเทาผิวให้ดีขึ้นหลังจากถูกแดดด้วยค่ะ ให้กลับมาเปล่งปลั่งแล้วก็อ่อนเยาว์ มาดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติกันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herb for Health Family ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ